สวัสดี สวัสดีทุกท่านด้วยความชื่นใจ ด้วยความยินดีในความสุขปลื้มปิติ นะครับ ในสถานที่แห่งนี้ ผมว่า ก็อาจจะ บรรยากาศอึดอัดบ้างนะครับ พบ เรื่องราวของธรรมชาติความสบายใจ ชิลๆต้นไม้สีเขียวนกร้องลำธาร พูดเสร็จนกร้องเลยนะครับ ก็อาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ย
อืมผมหมด
ซื้อจากไหนมาเนี่ยอัมพวาเหรอ
ในสวนเลยอะ
มีสวนเราเองเหรอ
สวนลุงสวนอะไรอะผมไปห่อเพิ่งไปเก็บมาเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีเวลาไปไหนเลย ทำสวนอย่างเดียว
มีทุกวันเลยใช่ไหม
มีทุกวัน
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
แล้วหลวงปู่หลิวเนี่ย
เนี่ยกูหลิวไว้นั่นแหละ
<laughs> อันนี้เจ้าของร้านนะครับท่านผู้ชมครับพี่เล็กของเรานี่เอง
นี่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 
นี่และทีมงาน
นี่ในเข่งเนี่ย
เฮเข่งด้วยใช่ไหม ไป
ไม่ว่างเลยล่ะ
ฮะ
ไม่ได้ว่างเลย
ใช่ แต่กี้ขับไปจากสมุทรสาครเลยนี่เหรอ โหเยอะดีจังอ่ะ
เยอะนี่ชุดแรกอีกชุดต่อไปเป็น100 โล
เหรอ หอมมากเลยอุ้ยนู่นเต็มเข่งเลยอันนี้พี่เล็กไปเก็บเองเหรอ
เจ็บ
อ๋อ
เรียก
อันนี้มัน ยก10 ห่อทิชชู่เปียก1 ห่อมี80 แผ่น
นี่
เปียกของเด็กกระดาษ
พี่เล็กกี่ปี
จำได้ นี่อ่ะฉันจำได้ ว่าคุณเคยมาร้านนี้ใช่ไหม
130
โลนได้กี่ลูกอะฮะแม่
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
อันนี้น่าจะ โลครึ่ง
อ๋อนี่
อันนี้โลหนึ่งพอดีโล
โลหนึ่งเอง
130
โลกว่า แสดงว่าตัวเล็กชอบกิน <laughs> นะล่ะ
หนูนี่แหละ
อันนี้มันห่อดูแลเลย เต็มเลย
อ๋อนี่ต้องห่อใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไม่ห่อหนอนมันจะเปอร์เซ็นต์หนอนลงเยอะ
ใช่ไหมใช่ไหม ผมเคยไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าปลูกยากมากมะเหมี่ยว ส่วนใหญ่ก็จะลูกเล็กๆไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
ออกมาแล้ว มันจะร่วงเลย
อ๋ออ๋อ นี่แสดงว่าสุกมากเลย
แก่จัด
ที่แกจัดเลยโอ้โห กินแล้วรวย <laughs>
นี่ไงนี่ไง
อืม
นี่ไงเนื้อ ดูเนื้อดิ
ตัวเล็กชิมหน่อยลูก อ่า
ตัวเล็กมองหน้า
อันนี้ต้องดูไม่โอเค
อ่า อ๋อ
ให้ตัวเล็กไปค่ะน้องนนท์รับค่ะทำไงคะ
เอาลูกอ่ะ
ชมพู่ไม่เอาแก่เม็ดมันจะเป็นสีนี้
ใช่ไหม อืม ขอบคุณครับ นี่เลยเนี่ย
ป้ามา
หน่อยหนึ่งไม่เป็นไร
อืมอร่อยมากเลย อืมอร่อยมาก
คนบนรถมีเบ้า
มี เมียกับลูก อร่อยมากครับโอ้โหมะเหมี่ยวร้านพี่เล็ก พี่เล็กตรงนี้ก็เรียกอะไรอัมพวา เลยวัดบางจากมามองขวามือนะครับท่านผู้ชมครับ จัดไปเลย เล็กแล้วเนี่ย เท่าไหร่
มะเหมี่ยว
โลอะไร
โลเท่าไหร่คะ
อันนี้130ครับลูกใหญ่
เผื่อว่ามีทั่วๆไป ติดรถไปสักพักองค์สององค์
ไม่มีเลย
ไม่มีติดมาเลยเหรอ
ไม่ได้ติดมาเลย
นี่แสดงว่าสุกจัด
ใช่
ดีนะได้มาเที่ยวแล้วกลางวันก็คนเยอะเด็ก
แล้วก็มาเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ขี่รถมาจอด
อันนั้นแฟนพี่
ผมร้านอยู่นี่แหละร้าน
แม่กับแฟน
อันนี้ป้า
ไม่ใช่แฟนนะ
นั้นแฟนคนโตเองนะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ป้าเขาอยู่ที่เขามา
มาเที่ยวมาเที่ยว
ทุกเช้า
มา
เขามาทุกเช้า
อ๋อ
เขามาทุกเช้าเวลาเลยตอนนี้ครับผม
อันนี้พี่เล็กพันธุ์อะไร
ขาวใหญ่อัมพวา
เขาใหญ่อัมพวา ที่สุดของส้มโอนะต้องเขาใหญ่ อัมพวาด้วย เมืองสามน้ำอ๋อตะบากด้วยนะ
ใช่มันจะได้ปอกง่าย
อ๋อ โอ้โหเป็นไงเล่าท่านผู้ชม เจ๋งเจ๋งจ่าจ่าเลยนี่ ถนนนี้เลยอัมพวามานะครับนิดเดียวเองไม่ไกล อัมพวาอยู่ทางนู้นนะนู่นนู่นนู่น อัมพวาอยู่ทางนู้นวิ่งผ่านอัมพวาวิ่งผ่านวัดบางจากมาอยู่ขวามือร้านพี่เล็กของเรานี่เอง บอก ให้ชิมกัน ไม่สดไม่หวาน ไม่ฉ่ำไม่ถูกใจไม่ต้องเอาไป ที่นี่เขาไม่ธรรมดา นี่ไง ทำลายไหลเลย
อาทิตย์หน้าตัดเยอะ4-5 ตัน
เหรอ ฮะตรงไหนไปดูนะ
นี่ตัดแล้วมานี่
แล้วสวนอยู่ไกลไหม
อยู่ข้างในครับผม
เขาตัดไปไหน
ผมยังไม่รู้อาทิตย์ไม่วันธรรมดาแต่
เสาร์อาทิตย์ พี่โทรบอกผมเผื่อว่างผมจะไปดูที่ต้น
นะ
เออ หวานไหม ลอง